เราทุกคนสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับโลก การลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเป็นเรื่องสำคัญเร่งด่วน ที่ทุกคนสามารถร่วมกันดำเนินการเพื่อโลกของเรา จากความร่วมมือของทุกภาคส่วน มุ่งลดก๊าซเรือนกระจกอย่างเป็นรูปธรรม จึงได้มีการใช้ปูนซีเมนต์ไฮดรอลิกแทนปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์ในการก่อสร้างหลายประเภท นับเป็นวิธีช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้อย่างมีนัยสำคัญ เปรียบเสมือนการปลูกต้นไม้ให้กับโลกของเรา ความสำเร็จนี้เกิดขึ้นได้จากความร่วมมือของเราทุกคน มาเถอะครับ ขับเคลื่อนวันนี้เพื่อวันพรุ่งนี้ที่ดีกว่า ร่วมกันใช้ปูนซีเมนต์ไฮดรอลิกลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก